อดอาหารอธิษฐาน
มาอดอาหารอธิษฐานกันนะคะ
ค่ะสำหรับการอดอาหารอธิษฐานนะคะ ก็เป็นการที่เราจะมีโอกาสได้แสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้า แต่ไม่ใช่เพื่อพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราเร็วขึ้น แต่เพียงแค่เราจะใกล้ชิดกับพระเจ้า และเราจะได้รู้น้ำพระทัยที่แท้จริงของพระเจ้า ถ้าวันนี้คุณคือคนที่พร้อมที่จะอดอาหารอธิษฐาน มาร่วมอดอาหารอธิษฐานเพื่อประเทศไทยด้วยกันกับเรานะคะ
จดจ่อทุกลมหายใจ
อดอาหารอธิษฐาน
อดอาหารอธิษฐาน
การอดอาหารอธิษฐานคือการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า คุณพร้อมหรือยังที่จะประสบกับการอวยพรที่ยอดเยี่ยมของพระเจ้า มาอดอาหารอธิษฐานด้วยกันนะคะ
แม้วันนี้จะเสียใจ แม้วันนี้จะร้องไห้ แม้วันนี้จะน้อยใจ แม้นานแล้วที่เฝ้าคอย
อดอาหารอธิษฐาน
อดอาหารอธิษฐาน
แล้วก็ในปีนี้นะคะ ทุกๆ มหาลัยทั่วประเทศไทย เราอยากที่จะเห็น Movement Builder ที่จะเกิดขึ้น และเราเชื่อว่านะคะการอดอาหารอธิษฐานในครั้งนี้ เราจะเห็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้า และจะเห็น Movement Builder ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มาร่วมใจกันอดอาหารอธิษฐานด้วยกันค่ะ
ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา
อดอาหารอธิษฐาน อดอาหารอธิษฐาน อดอาหารอธิษฐานค่ะ
ถ้าประชากรของเราผู้ซึ่งเขาเรียกกันโดยชื่อของเรานั้นจะถ่อมตัวลงและอธิษฐาน และแสวงหาหน้าของเราและหันเสียจากทางชั่วของเขา เราก็จะฟังจากฟ้าสวรรค์ และจะให้อภัยแก่บาปของเขา และจะรักษาแผ่นดินของเขาให้หาย และตาของเราจะลืมอยู่ และหูของเราจะฟังคำอธิษฐานซึ่งเขาทั้งหลายอธิษฐานณสถานที่นี้ ก็พี่นุขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ โอกาสที่จะมาถึงเป็นสิทธิพิเศษจริงๆนะครับในการที่เราจะมีโอกาสได้อดอาหารอธิษฐานด้วยกันนะครับพี่นุเองก็นี่เป็นครั้งที่สามพี่นุรู้สึกตื่นเต้นมากกับการที่จะได้มีโอกาส อธิษฐานแล้วก็อดอาหารอธิษฐานร่วมกับร่วมกันกับพี่น้องแล้วก็นักศึกษาแล้วก็หลายๆคนนะครับพี่นุเชื่อมั่นว่าเมื่อเราได้ทำในสิ่งนี้เราจะได้มีประสบการณ์พิเศษหลายอย่างที่เราจะมีโอกาสได้ที่ฟังเสียงของพระเจ้าที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับก็หนุนใจ ถ้าใคร อยากจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น อยากจะมีโอกาสได้มีประสบการณ์ ที่พิเศษกับพระเจ้านะครับ โอกาสนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆที่เราจะได้รับนอกจากที่เราจะอธิษฐานกับพระเจ้าส่วนตัวแล้วเราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อกลุ่มพลังของเราอธิษฐานเผื่อประเทศของเราด้วยนะครับเพราะว่าในพระวจนะของพระเจ้าก็บอกแล้วว่าพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานของเราก็ยิ่งมีคนอธิษฐานมากเท่าไหร่เราจะเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ามากขึ้นที่จะอวยพรในชีวิตของเราและก็ประเทศของเรานะครับ
จับมือพระองค์ให้แน่นเข้าไว้ ผูกใจกับพระองค์ตลอดเวลา จดจ่อ
มาอดอาหารอธิษฐาน กันนะครับ
เหนื่อยอ่อนล้าเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ทอดทิ้งเราเลย แม้วันนี้จะเสียใจแม้วัน